ชาวราศีมังกรทุกท่านในช่วงนี้เราก็จะมาดูดวงชะตาของท่านกันก่อนว่า ภายในช่วงของเดือนตุลาคมก่อนที่จะสิ้นไปนั้นว่าดวงชะตาของท่าน ในแต่ละคนนั้นจะเป็นอย่างไร เราก็มาปรึกษาและก็มาศึกษาในด้านของอุปนิสัยใจคอ ของชาวราศีมังกรกันก่อนว่าท่านเป็นคนอย่างไร ในช่วงนี้ในช่วงที่มีการ ดวงดาวต่างๆนั้นมีการโคจรโยกย้ายสับเปลี่ยนจึงทำให้ ชีวิตของชาวราศีมังกรนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงกันอยู่ได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องของอุปนิสัยใจคอของชาวราศีมังกร ในช่วงนี้ท่านเป็นคนที่เรียกว่าชอบเรียนรู้ท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีสติปัญญาที่ดี เป็นคนที่เฉลียวฉลาดทันเหตุการณ์มีผลงานที่ดีๆท่านเป็นคนที่เรียกว่ากระตือรือร้นในเรื่องของการทำงานการทำงานของท่านนั้นจะมีการพัฒนาและมีการก้าวหน้า อยู่เสมอ ตัวของท่านนั้นเป็นคนที่เรียกว่าชอบรักอิสระชอบอยู่เงียบๆแต่ท่านชอบช่วยเหลือคนและมีจิตใจที่เรียกว่าเมตตาช่วยชอบช่วยเหลือสังคมและชอบในด้านของการทำบุญทำกุศล หนำซ้ำท่านยังเป็นคนที่เรียกว่าเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรียกว่าเก่งด้วย ชาวราศีมังกรในช่วงนี้ก็ถือว่าจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอยู่เสมอ ในเรื่องของโชคลาภอีกเช่นเดียวกันก็ถือว่าดวงชะตาของท่านก็อยู่ในจุดยืนที่ดีจะเป็นโอกาสที่ดีท่านทำอะไรจะเป็นผลสำเร็จอย่างง่ายดาย ในด้านของการงานนั้นชาวราศีมังกรในช่วงนี้ก็ถือว่าบางท่านนั้นก็มีงาน ที่ท่านชอบ ท่านทำอยู่เสมอในช่วงนี้งานก็มีหลากหลาย งานอย่างอื่นก็มีมีทั้งงานส่วนตัวและมีทั้งงานส่วนรวม ท่านก็ทำได้ท่านเป็นคนที่เรียกว่าพูดจา อ่อนโยนจะพูดอะไรก็จะมีคนนับหน้าถือตาทำให้ตัวของท่านนั้นมีความ ที่เรียกว่ามั่นคงกับคนอื่นและมีการช่วยเหลือมีการช่วยสังคมอีกต่างหากการทำงานถึงจะเหนื่อยอยู่บ้างก็ไม่เป็นไรท่านทำได้ทั้งนั้นไม่เคยรังเกียจกับใคร ในเรื่องของการงานในช่วงนี้ท่านเป็นคนที่ลุยงานอยู่แล้วชาวราศีมังกร ในช่วงของเดือนตุลาคมที่จะ เข้ามาถึงมาถึงในช่วงของปลายเดือนนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของแต่ละคนนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีการที่ดวงดาว ต่างๆมีการโคจรโยกย้ายจะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีมังกร นั้นทำมาหากินได้โดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดการงานถ้าหากว่าท่านจะลงทุนอะไรก็จะเหมาะกับ การลงทุนในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านก็ ไม่แพ้กับราศีใดๆท่านจะทำอะไรประกอบกิจการอะไรก็จะมีความสำเร็จมีความก้าวหน้ามีความพัฒนาอยู่เสมอสิ่งแวดล้อมในรอบตัวของท่าน ก็ล้วนแต่มีสิ่งดีๆทั้งนั้นเพื่อนฝูงเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง ก็ให้กำลังใจการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นเหนือนอกเหนือจากนี้ยังมีเจ้านายคอยรักและให้การสนับสนุนท่าน อีกต่างหากการเงินนั่นก็ถือว่าดี ท่านจะมีเงินมีทองจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ท่านก็สามารถลงทุนได้การประกอบกิจการต่างๆจึงมีความสำเร็จเกิดขึ้นชาวราศีมังกรในช่วงนี้เรื่องโชคลาภก็พอมีบ้าง แต่ก็ยังไม่มากเท่าไหร่ถ้าหากว่าท่านจะทำอะไรในช่วงนี้จะเป็นเงินเป็นทองก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกันในช่วงที่ดวงดาวต่างๆในช่วงของเดือนตุลาคมนั้นมีการพลิกผันพลิกผันหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลง ในช่วงของวันที่ยี่สิบสี่นั้นมีดาวพระพุธ ได้โคจรเข้าสู่ในราศีพิจิกอันนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีมังกร มีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด ท่านจะทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือท่านในช่วงนี้ผิดกับในช่วงก่อนนั้นเรามาย้อนดูในช่วงของของเดือนที่แล้วนั้นชาวราศีมังกร ดวงชะตาของท่านจะไม่ค่อยดีท่านจะทำอะไรหยิบจับอะไรในช่วงก่อนนั้นก็ติดขัดอยู่เสมอ รวมถึงในเรื่องของการเงินก็มีบ้างไม่มีบ้าง บางทีอยากได้อะไรท่านก็จะไม่ได้ในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงชะตาของท่าน อยู่ในจุดยืนที่เรียกว่าไม่ดีการงานอีกเช่นเดียวกัน มีงานทำบ้างไม่มีบ้าง บางทีบางครั้งนั้นแทบจะอดตายชาวราศี มังกรในช่วงนั้นถือว่าล้มลุกคลุกคลานมาตลอด คนรักคนใคร่ก็หนีห่าง ในช่วงที่ดวงของเราอับปางหรือว่าดวงตกในช่วงนั้น แต่ต่อจากนี้ไปก็ถือว่าดวงชะตาจะกลับมาฟื้นคืนดี จะมีเงินมีทองเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ บางท่านนั้นอาจจะร่ำรวย หยิบฉวยจิบหยิบจับอะไรก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบกับความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ท่านจะเป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไป ท่านจะมีบริวารล้อมหน้าล้อมหลัง บางคนก็ได้เป็นใหญ่เป็นโต บางคนก็มีชื่อเสียงโด่งดัง ในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาผิดกับในช่วงก่อนนั้น ในช่วงนี้จะทำอะไรก็จะเป็นผลดีจะมีคนให้กำลังใจท่าน ชาวราศีมังกร ก็ขอให้ท่านขยันในช่วงนี้ บางทีนั้นท่านอาจจะร่ำรวย โดยที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัว ก็เป็นไปได้ก็ถือว่าโชคลาภตอนนี้เข้ามาเกย ฟ้าดินก็ได้เปิดเอาโชคลาภของท่านนั้นให้เข้ามาอย่างเห็นได้ชัด ในช่วงนี้ ในช่วงนี้ชาวราศีมังกรนั้นท่านจะทำอะไรให้ท่านรีบทำได้เลย งานทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นผลดีกับตัวของท่าน ในเรื่องของคนรักคนใคร่อีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านอาจจะไปเจอคนต่างแดน หรือคนต่างชาติก็ได้ จะอยู่กินด้วยกันได้อย่างร่มเย็นเป็นสุขอีกเช่นเดียวกันความรักของท่านนั้น จะมีความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้น สำหรับท่านที่สูงอายุอยู่แล้วในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังอีกนิดหนึ่งในเรื่องของสุขภาพ และพรานามัยอาจจะมีการล้มหมอนนอนเสื่อหรือว่ามีการเจ็บหัวปวดท้อง ปวดน่องปวดขาได้สำหรับท่านที่สูงอายุ ก็ขอให้ชาวราศีมังกรให้ท่านระวังเขาไว้ในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องอุบัติเหตุก็อาจจะมีเกิดขึ้น บางทีบางท่านนั้นอาจจะเกิดการพลาดพลั้ง ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์หรือว่าของสูงสูงอันนี้ท่านระวังเขาไว้ อาจจะมีการผิดพลาดหรือว่าเกิดอุบัติเหตุกับตัวของท่านได้ แต่ถ้าหากว่าท่านระวังเขาไว้ก็จะไม่มีเกิดขึ้น หรือเกิดขึ้นก็มีน้อยในช่วงนี้จากหนักก็จะกลายเป็นเบา เพราะฉะนั้นการทำงานให้ท่านระวังเขาไว้จะเป็นการดี การงานก็ดี การเงินก็ดีในช่วงนี้ จะมีเงินมีทองหลั่งไหล จะมีเงินจับจ่ายใช้สอย ท่านอยากจะได้อะไรในช่วงนี้ ท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านต้องการ ชาวราศีมังกรทุกท่านที่ท่านฟังคลิปของเรา ก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณ ในการเข้ามารับฟังก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนฟังกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำรายการถ้าหากว่าเรามีเพื่อนมีฝูงมากมายในช่วงนี้ให้ท่านระวังเขาไว้อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการ เชื่อใจกันบางทีบางท่านนั้นอาจจะมีเพื่อนมีฝูงเข้ามาในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านระวังเอาไว้บางคนเขาก็เข้ามาดีบางคนเขาก็ไม่จริงจังอะไรกับเราเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังเขาไว้สิ่งที่ท่านระวังนั้นก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการเงิน การเงินการทองในช่วงนี้ก็อย่าให้ใครขอหยิบขอยืมจะเป็นการดีถ้าหากว่าเราให้เขาไปขอยืมแล้วเราจะเอาคืนหรือว่าเราจะไปขอเอากลับคืนมาก็จะเป็นการยากจะมีเรื่องมีราวกันก็ได้ในช่วงนี้จะให้ดีแล้วท่านอย่าให้ใครเขายืมจะเป็นการดีในเรื่องของการเงินจึงได้บอกให้กับชาวราศีมังกรได้รับรู้ในเรื่องของการเงินการทองนั่นเป็นของสำคัญเงินทุกบาททุกสตางค์อาจจะมีเรื่องมีราวกันได้ เวลาเราให้เขาไปก็ดีเวลาเราจะเอาคืนอาจจะมีเรื่องมีราวเพราะฉะนั้นเราอย่าไปให้ จะเป็นการดีการไว้ใจคนอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้บางคนก็เข้ามาหาผลประโยชน์กับตัวเราบางคนก็ไม่คิดที่จะ คิดที่จะไม่ซื่อตรงกับเราก็มีเพราะฉะนั้นเรารู้แต่เพียงหน้าไม่รู้แต่ใจเขาไม่รู้ว่าใจเขาจะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังเขาไว้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกร ในช่วงนี้การทำมาหากินสรุปโดยภาพรวม จะดีจะมีเงินมีทองจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆก็ขอให้ทุกท่านจงหมั่นทำงานและขยันทำกันทุกคนก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดี